สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนก วิลาประไพนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันที่จะมาในแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือแอปพลิเคชัน Canva ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเข้าไปใน Google Chrome นะคะ หาได้เลยนะคะ C A N V A นะคะ Canva นะคะ กด Enter เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็อยู่ในเว็บไซต์อันแรกเลยนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ โปรแกรม Canva นะคะ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่อยู่ในรูปแบบของเว็บไซต์นะคะ ที่จะช่วยในการออกแบบเทมเพลตต่างๆนะคะ ให้สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ง่ายต่อการทำ Presentation นะคะ อันดับแรกเลยก็คือต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ ด้วยการล็อกอินนะคะ ถ้าผู้ที่ไม่เคยใช้เนี่ย ก็จะสามารถสมัครใช้งานได้สามแบบนะคะ ก็คือสมัครใช้งานด้วย Google สมัครใช้งานด้วย Facebook หรือหรือจะสมัครใช้งานด้วยอีเมลก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่เคยใช้งานแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะในกรณีที่ไม่เคยใช้งานเลยก็จะสามารถสมัครใช้งานด้วย Google ได้นะคะ จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เลือกอีเมลนะคะรอสักครู่นะคะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ ลองดูกันได้เลยค่ะในหน้าโปรแกรมถ้าเพิ่งเริ่มใช้งานเขาก็จะช่วยบอกว่าโปรแกรมนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ในส่วนของหน้าโปรแกรมเนี่ย ก็จะมีการบอกนะคะว่าในเว็บไซต์นี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ เพื่อนๆสามารถออกแบบโปสเตอร์ งานนำเสนอ สามารถโพสต์ลง Instagram ได้ด้วยนะคะ โซเชียลมีเดียเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้ค่ะ หรือจะทำเป็นวิดีโอ หรือสามารถทำเป็นโลโก้ก็ได้นะคะ สามารถเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีเมนูให้เลือกที่แถบด้านซ้ายนะคะ งานออกแบบของคุณก็คือ ถ้าเพื่อนๆเคยล็อกอินแล้วก็เคยใช้งานแล้ว เขาจะเก็บงานที่เราทำมาเนี่ยไว้ในส่วนนี้นะคะ ที่แชร์นะคะ เพื่อนๆสามารถแชร์งานกับเพื่อนคนอื่นได้นะคะ ที่ล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยมีอะไรให้เราทำบ้างนะคะ อย่างเช่น งานนำเสนอก็จะมีเทมเพลตต่างๆ คล้ายๆกับ PowerPoint เลยค่ะ มีเทมเพลตให้เราเลือกเยอะมากจริงๆแล้วค่ะ แล้วและมีการออกแบบโลโก้ด้วยนะคะ อินโฟกราฟิกเราก็สามารถทำได้ค่ะ เขาจะมีรูปแบบมาให้เราแล้วนะคะ จะมีหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นการทำงานนำเสนอจาก Canva นะคะ อันดับแรกเราก็มาเลือกรูปแบบนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกดูได้เลยค่ะว่ามีเทมเพลตอะไรให้เราสามารถเลือกใช้ได้บ้างนะคะ เลื่อนลงมาดูได้เลยนะคะอ่ะสมมติเราเลือกอันนี้เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ โปรแกรมกำลังทำงานอ่าเมื่อเข้ามาสู่เทมเพลตแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ค่ะ จะมีตัวอย่างเทมเพลตแต่ละหน้านะคะว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้างนะคะ ในแต่ละเทมเพลตเนี่ย รูปร่างที่มีอยู่ที่ขึ้นเป็นกรอบรูปร่างเนี่ยค่ะ เราสามารถเลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ ส่วนข้อความเราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ นี่นะคะส่วนข้อความไหนไม่ใช้เราก็สามารถกดลบได้ปกติเลยค่ะ ในในแถบเมนูด้านซ้ายมือนะคะ จะมีแม่แบบอัปโหลดเนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถอัปโหลดรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะคะ มาใส่ในเทมเพลตได้เลยค่ะ ภาพถ่าย ภาพถ่ายในที่นี้ก็คือจะจะเป็นภาพที่ทางเว็บไซต์เนี่ยมีมาให้นะคะ เราสามารถเลือกมาใส่ได้เลยค่ะ ภาพนี้เพื่อนๆก็แค่คลิกแล้วก็กำหนดขนาดได้เลยค่ะทำได้เหมือนกับโปรแกรม PowerPoint เลยนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ คล้ายๆกัน แต่นี่จะสะดวกก็คือมีรูปแบบมาให้เราแล้วนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนการใส่ข้อความ เปลี่ยนเนื้อหาด้านในนะคะ ส่วนองค์ประกอบก็คือมีรูปร่าง รูปทรง กรอบ เส้น แล้วก็สติกเกอร์ แผนภูมิ การไล่เฉดสี แล้วก็มีมีตัวละครน่ารักน่ารักให้เราสามารถคลิกเลือกมาใส่ได้นะคะ ใน อ่าเมื่อเราเลือกแล้วเราก็สามารถเลื่อนมา สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนถ้าจะเพิ่มข้อความเข้าไปอีก เราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเอารูปแบบข้อความแบบไหน ต้องการให้ตัวอักษรเป็นแบบไหนก็เลือกใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเลือกแล้วเนี่ยก็จะมีกล่องข้อความออกมานะคะ เราก็สามารถ เราก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยค่ะ อ่า สามารถปรับขนาดได้นะคะ ให้เหมาะสมกับ การนำเสนอ อ่ะ ปรับ อ่ะ เลือกเป็นสี ตาล เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ เลื่อนได้นะคะ จะให้อยู่ตรงไหน ได้หมดเลยค่ะ เมื่อใช้งานเสร็จเนี่ยเราสามารถปิดแถบเมนูไปได้นะคะ แล้วก็ในแอป Canva เนี่ยสามารถ ใส่ดนตรีเข้าไปได้ด้วยนะคะ ดนตรีเนี่ยก็จะมี ทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบพรีเมียมนะคะ ก็คือต้องจ่ายเงินให้เขานะคะ แบบฟรีเนี่ยก็จะมี จะมีมาให้ หลายเพลงเหมือนกันนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ แบบฟรีก็คือ เมื่อเอาเมาส์ไปคลิกที่เพลงเพลงนั้นนะคะ ก็จะขึ้นว่าฟรีค่ะ แต่ถ้าเป็นพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นรูปมงกุฎนะคะ เราเลือกมาหนึ่งเพลง อ่ะ เราเลือกแล้วนะคะ ลองดูค่ะ อ่ะ เมื่อใส่ดนตรีแล้วนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่วิดีโอก็ได้นะคะ วิดีโอเนี่ยเขาก็จะมีมาให้บ้างแล้วนะคะ โดยจะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ มีการถ่ายภาพมุมสูง พื้นหลัง ชายหาด ธุรกิจ เมืองแฟชั่น อาหาร ภูเขา มีคลิปวิดีโอมากมายเลยนะคะ ให้เลือก สามารถนำมาใส่ได้เลย อ่ะ คลิกเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเคลื่อนไหวอยู่อย่างนี้นะคะ สามารถเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ จะหมุนก็ได้นะคะ หรือจะเลื่อนไปทางซ้าย หรือทางขวาก็ได้ค่ะ นี่ พื้นหลังเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบพื้นหลังของเทมเพลตนี้นะคะ เราก็สามารถใช้พื้นหลังอย่างอื่นได้เลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกพื้นหลังไหนนะคะ ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็สามารถกดกลับได้นะคะ ให้มันเป็นเหมือนเดิมแบบที่เราชอบนะคะ เราก็มาลองนำเสนอดูนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ นี่ค่ะตัวอย่าง เมื่อเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะ จะทำการบันทึกใช่ไหมคะ เราสามารถกดตรงตัวลูกศรได้เลยค่ะ ก็คือต้องการบันทึกเป็นวิดีโอ เพราะว่ามันมีวิดีโออยู่นะคะ เราก็เลยต้องบันทึกเป็นวิดีโอนะคะ เอ็ม พี สี่ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยค่ะ กำลังเตรียมงานออกแบบนะคะ ก็คือจะดาวน์โหลดงานเนี่ยเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะคะ เขาจะโหลดตัวเทมเพลตที่เราทำมานะคะ มาในรูปแบบ เอ็ม พี สี่ เพราะเราเลือกในรูปแบบ เอ็ม พี สี่ นะคะ แล้วก็จะมีขึ้นว่าให้เราทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน เราก็สามารถคลิกบอกทดลองใช้ฟรีเลยค่ะ หรือถ้าเราทดลองใช้จนครบกำหนดแล้วนะคะ อยากจะซื้อเป็นรายปีเนี่ย ก็สามารถซื้อได้นะคะ เสร็จแล้วก็สามารถกดออกจากโปรแกรมได้เลยนะคะ เพราะว่างานที่เราทำเนี่ยมันจะบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน Canva ลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ